สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ๊ยต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อนที่เจ้าชายจะตามมาทัน แล้วในร่มของฉันหายไปไหนเนี่ยโอ๊ย สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับเจ้าหญิงปุ๊กนภัสกรเองนะคะตอนนี้กำลังร้อนรนเลยค่ะเพราะอยากจะรีบหนีให้ทันเจ้าชายนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเลยเที่ยงคืนไปเสื้อผ้าอันสวยงามของเราเนี่ยจะต้องหายไปแน่ๆเลยค่ะจะดูสิคะไม่รู้ว่าใครเนี่ยมาเอาร่มของหญิงไปช่วงนี้ฝนตกทุกวันทำไมถึงไม่รู้จักพกร่มกันล่ะคะเนี่ยอย่างช่วงนี้นะคะประเทศไทยเนี่ยยังคงมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝนตกหนักได้ทั่วทุกภาคเลยค่ะเนื่องจากร่องมรสุมยังคงพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานปะทะเข้ากับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยช่วงนี้ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะคะอุ้ยตายแล้วนี่ถ้าหญิงอยากจะหนีไปพื้นที่ที่ไม่มีฝนต้องไปที่ไหนล่ะคะเนี่ยมาดูกันค่ะอย่างภาคเหนือนะคะจะมีฝนตกได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะจะไปตกแถวแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักที่นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะภาคกลางฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักได้แถวแถวลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามค่ะภาคตะวันออกฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักเกือบทุกจังหวัดทะเลมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรค่ะส่วนภาคใต้ฝนตก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพังงากระบี่ตรังและสตูลค่ะทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนกรุงเทพและปริมณฑลฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ต้องระวังฝนตกหนักด้วยนะคะ รองเท้าหญิงหายไม่ว่าแต่ร่มหญิงหายแบบนี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่ารถฟักทองเนี่ยจอดอยู่ไกลซะด้วยแบบนี้แล้วสงสัยคงต้องวิ่งฝ่าสายฝนออกไปแล้วละค่ะยังไงขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวฝนจะตกหนักไปมากกว่านี้ ลาแล้วค่ะทุกคน หญิงลาแล้วค่ะตายแล้ว ก่อนเจ้าชายจะมาไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ